อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 084 953 3434
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 เปิดให้บริการแล้ววันนี้ ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาด ที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม 69 โทรเลย 081 920 5353 หรือ 098 965 5964
สวัสดีค่ะ อยู่กับงามและ Meet and Eat นะคะ วันนี้งามอยู่ที่สุขุมวิทเอกมัย จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเก่าแก่ชื่อดังที่เปิดมากว่า 60 ปี การันตีด้วยรางวัลมิชลินสตาร์ที่ร้านนี้เลยค่ะ วัฒนาพานิช ร้านวัฒนาพานิชตั้งอยู่ที่ซอยเอกมัย ระหว่างซอยเอกมัย 18 กับ 20 ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดขายมาถึง 3 รุ่นด้วยกัน โดยจุดเริ่มต้นของร้าน เริ่มมาจากที่คุณปู่ชอบทานเนื้อและชอบทำอาหาร จึงได้ทำร้านนี้ขึ้นมา และถูกสืบทอดความอร่อยมาจนถึงทุกวันนี้ ความพิเศษของน้ำซุปของทางร้าน จะเป็นน้ำซุปที่ถูกตุ๋นแบบสูตรเฉพาะ ที่มีกลิ่นหอมของเนื้อ และหวานถูกใจคนที่ชอบทานน้ำซุปแน่นอนค่ะ และในส่วนเนื้อตุ๋นก็จะไม่มันมาก เพราะเลือกใช้เฉพาะส่วนที่มันน้อย โดยต้มน้ำกระดูกวัว 3-4 ชั่วโมง จนเนื้อสุกเท่ากันทุกชิ้น แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วนำไปตุ๋นต่อกับน้ำซุปในหม้อหลักอีกประมาณ 4 ชั่วโมง จนเนื้อตุ๋นได้ที่ เครื่องในก็ไม่คาว เรียกได้ว่าพิถีพิถันในทุกขั้นตอนเลยค่ะ สำหรับเมนูที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาร้านวัฒนาพานิชแน่นอนว่าต้องเป็นเมนูเนื้ออย่าง เกาเหลารวมเนื้อ ซึ่งในหนึ่งชามใส่มาทุกอย่างเลย ทั้งเนื้อตุ๋น เนื้อสด เครื่องในสด เครื่องในตุ๋น ลูกชิ้นเนื้อ และลูกชิ้นเอ็น หมี่เนื้อเปื่อย เมนูนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้กับเมนูที่แล้วเลย ยิ่งทานคู่กับเส้นนุ่มๆ และน้ำซุปหอมๆ อร่อยลงตัวสุดๆ แพะตุ๋นยาจีน เป็นเมนูที่ค่อนข้างหาทานยาก เพราะเป็นเมนูอาหารจีนแบบดั้งเดิม และมาพร้อมกับวัตถุดิบที่ค่อนข้างพิเศษกว่าเมนูอื่นๆ อย่างเนื้อแพะ ซึ่งทางร้านจะหั่นเป็นชิ้นตุ๋นกับน้ำซุปจีน มีผักเครื่องเคียงอย่างเม็ดเก๋ากี้และเห็ดหอม ร้านวัฒนาพานิช เปิดขายทุกวันเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกา 30 นาที สามารถสั่ง Delivery หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 02-391-7264 อย่าลืมนะคะ นึกถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเก่าแก่ชื่อดังย่านสุขุมวิทเอกมัย ที่เปิดมากว่า 60 ปี ต้องร้านวัฒนาพานิช รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat confirm ค่ะ
ครัวคุณต๋อย